หักหัวปลาทูกันค่ะ
เฮ้ยสวยอยู่อย่าหักแรง
สวยไหมคะ
สวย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 หน้างอคอหักของแท้ นี่ค่ะได้แล้วหนึ่งตัวนี่ค่ะ ตัวที่สองตามมาอ้อมเอาสลับกันดิเอามานี่เอามาใส่นี่เลย
ยังไม่ได้ล้างทีอะ บอกว่าล้างให้เสร็จก่อนแล้วก็ใส่ไอ้นี่ แต่มันก็สะอาดแล้วแหละเพราะว่ามันล้างแล้ว
เธอ เออไม่น้ำแล้วแต่เธอก็เปิดน้ำล้างเลยสิถ้างั้นนะ
อุ้ยอ้อมทำปลาทูเป็น
อ้อมเขาต้องหันหน้าไปทางนู้นดิแล้วก็ไอตัวนั้นหันตัวมาทางนี้ ฝั่งนี้ฝั่งเอาไปไว้ฝั่งนั้น สลับกันเออเออเยียแล้วอีฝั่งนี้ก็ค่อยเอาหัวมาฝั่งนี้
นี่เหรอ เอาตัวเล็กเอาตัวใหญ่เนาะ
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่มาฝั่งนี้อุ้ย
มันถ้าเราไม่ใช้กรรไกรเราก็หักหัวมันก็ได้คนที่เล็บ
ระวังมันจะทิ่มมือดิ
แดงเล็บไอ้นี่เนี่ย
เออเดี๋ยวมันจะทิ่มมือเอานะ ดีๆไปตัดเอามือล่ะค่อยๆหักอย่าหักแรง เป็นเอาหัวหันหาเข้าหากัน นี่เอามาใส่เลย <laughs> เอาใส่เลย หันหน้าไปฝั่งโน้นไม่พลิกฝั่งโน้นดิเออน่ะ เห็นไหมอุ้ย เดี๋ยวจะเอาลงไป
แม่งมันเรียกกูมาทำปลาทู
ทุกคนค่ะ ฝีมือค่ะฝีมือ Jantima ค่ะ Jantima ไม่ใช่อรัญญานะคะ Jantima ทำค่ะอันนี้ค่ะ